สวัสดีค่ะ ปั้นบักใหญ่พี่น้อง ยังฮ้อนๆ อยู่ เฮ็ดบางๆ มันจั่งสุก มื้อนี้สิมาจี่ข้าวจี่พี่น้อง หน้ายังบ่สวย หน้าบ่ล้าง กินข้าวจี่ก่อนค่ะ ทักทายยามมื้อเช้าเด้อ จ้าคู่สู่คนทั้งลาวทั้งไทยและต่างประเทศพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวจี่นำกันพี่น้อง เอื้อยทิพย์ไอ้ลูยังคิดฮอดคือเก่าเด้อจ้า นางก็บ่ค่อยมีเวลา อยากเฮ็ดให้ดี ยากไปนำ ยังสิทักหาอยู่เด้อค่ะเด้อ โรยเกลือก่อน ทาเกลือนี่พี่น้อง บ่ทาอันอื่น ใส่เกลือ บ่มีแนวกิน บ้านนอกบ้านนา บัดอึดก็อึดๆ ค่ะ บัดอึดก็ได้ อึดแท้อึดว่า ก็บ่อึดดอก คันได้ไปก็หน่อไม้หน่อหมกหน่อตอกก็พอได้อยู่ หากแต่ว่า มันก็บ่ค่อยมีเวลาไปเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย หน้าซะปะเหลื่อมแท้พี่น้อง เดี๋ยวคือทาน้ำมันพืช จี่กันเลยค่ะ รอลุ้นกันเนาะพี่น้อง จะเอาน้ำมันในห้วยใส่จักหน่อย เขาว่าคันฮ้อนระบายหูแล้วเซาฮ้อน ไฟกะดับยังบ่มาจ้ะ ว่าสิลงคลิปกะลงบ่ได้ดอกจ้ะเนาะ พู้นแหละไฟมาจั่งสิลงเนาะจ้ะ บ่มีสัญญาณเด้ สัญญาณเน็ตบ่มา ใส่น้ำมันพืชจักหน่อยจ้า เพราะว่ามันออกอันมันๆ นัวๆ จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ที่จริงก็ทาไข่นะคะ เพราะว่าไข่ก็บ่ได้ไปเอา มันอยู่ไกลนี่แหละ พอกินแล้วนะจ้า พอกินแล้ว ไฟแฮงเลยค่ะ กินแล้วก็สิไปต่อพี่น้อง ไปซื้อของ แต่สิทันบ่ได้ไปบ่ คือว่าสวยแล้วค่ะ อ้าย ไหม้เบิดพี่น้อง มาแต่ไปทาแป้งนุ่งเสื้อค่ะ ทาจักหน่อย เอาละค่ะ พอแล้วน้อง เท่านี้พอแล้ว กินกันเลยจ้า เพื่อจะได้กิน ข้าวจี่ค่ะพี่น้อง โอ๊ย หมดครบ ข้าวจี่เรียบร้อยแล้วค่ะ มากินกันเลยพี่น้อง วันนี้มากินอยู่กลางเดิ่นพี่น้อง เสียงไฟดับ ฮะ <laughs> เกิบกับพี่น้อง คนละกิ่ง อันนี้กิ่งหนึ่ง นี่คู่หนึ่ง มื้อนี้นั่งไกลๆ ค่ะ ย้านกล้อง เข้าใกล้กล้องบ่ได้ มื้อนี้ค่ะ แล้วอยู่ไกล เห็นบ่คะ คือไกลใช่ไหมพี่น้อง ไกลโพดไกลโพ ส่องจำลิงเยื่องแว่น ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มืดฝนค่ะ โอ้ย อยากสดน้ำเลยค่ะพี่น้อง แค้นเด้ ฮะ นกก็หลายๆ คือแม่นเขาเจ้าซ่อมไฟตอนนั้น ตอนยามกลางคืน แต่ยังบ่แล้วนะพี่น้อง เขาก็เลยบ่ปล่อยหั้นนะ ว่าซั่นซะ มีแต่ป่าหมากบวบ มาเด้อ เจ้าผู้เจ้าคนมากินข้าวจี่กัน กินไปกินมาก็จักจั่งใดแหละ ย้านฝนตก ฝนตกแล้วพี่น้อง ย้ายๆ พี่น้อง ปบ ฝนตกแล้ว อ้าย เสียงเต่งกับเสียงเต่ง ฝนตกน้องปบ ย้ายบ่อนอยู่
ขอไปซื้อน้ำมันแป๊บนึง ฮะ ครับผม
พ่อ ลูก หลานชายพี่น้อง บ่มีแม่ บ่มีพ่อ พ่อน่ะมีอยู่ แม่ไปแล้ว เห็นไผก็เอิ้นพ่อ ข้าวจี่เด้อค่ะ ข้าวจี่เด้อค่ะพี่น้อง ข้าวจี่ทาเกลือ ดังผู้ขาก็ยังบ่เซาอยู่ กินอยู่พุ้น ฝนตกรินหน่อยๆ จะมาฮุบนำบ่อนเก่าพี่น้อง โอ้ย แค้นเด้ เด้อนะครับ ไปกินน้ำก่อนค่ะพี่น้อง เช็ดหมาจะเหยียบรถคักๆ นอนเฉยอยู่บ่ได้ลุกนะนอนอยู่กลางถนนหนทาง เห็นนั่นคนขับรถไปวังใดนี่พี่น้องแต่ก่อนเพิ่นเป็นนั่น เป็นครูสอนนักเรียนนาตาลีนี่แหละ เพิ่นมีนิทานก้อมหลายหลายเว้าสู่ฟังเพิ่นเล่าสู่ฟังค่ะ อันชั่วโมงเรียนนะ ชั่วโมงว่างเพิ่นก็มาเล่านิทาน เล่านิทานนิทานก้อมนิทานเล่าให้ฟังพี่น้องโอ้น้ำตาแตกน้ำตาแตนครูผู้นี้น่ะ เพิ่นมีนิทานเพิ่นมีพื้นหลาย อันเด็กน้อยนักเรียนก็ติดนะพี่น้องเพิ่นได้เว้าเด้ได้เว้าได้หัวสู่ฟัง โอ๊ย มากินน้ำก็บ่ได้ดอกพี่น้อง ถ้าแป๊บเดียวค่ะไปกินน้ำก่อน น้ำถ้ามันอยู่ไกลแท้บัดนี้ อดเอาบ่กินก็ช่างบ่ มะขามหวานลวกๆพี่น้องมากินแล้วมันสุก ถูก <laughs> บ่จักแนวเว้า แซ่บๆค่ะ บางทีเราก็บ่จักแนวเว้าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเรามันก็เว้าอยู่ซุมื้อซุมื้อก็เลยเบิดซะแนวเว้าเนาะค่ะเนาะ ประมาณว่าจั่งซั้นเพราะว่ามื้อหนึ่งมันก็ว่าได้เว้าอยู่ สามเทื่อพอสามคลิปลางเทื่อก็สี่คลิปพี่น้องคำเว้าคำจามันก็อยากเบิดไปนำเนาะค่ะเนาะคันสิเว้านำเก่าเพิ่นก็จะโอ๊ยเว้าแต่ความเก่าอีห่ากะเทยเฒ่าประมาณว่าจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ บางมื้อคิดพ้อก็สิได้เว้าความม่วนๆบางมื้อคิดบ่พ้อ ก็มีแต่กินซื่อๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่านางก็มีคนมาบอกอยู่ว่านาตาลีน่ะมีแต่กินกับกินบ่เว้าบ่จาหยังเลยว่าซั่นลางเทื่อก็ลืมเนาะค่ะเนาะ กินให้เป็นตาแซ่บแหน่เพิ่นว่า นาตาลีน่ะเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่คือเนาะค่ะเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใดแหน่กินเป็นตาแซ่บก็ได้ ได้ส่ำนี้แหละ โอ้ย ว่าจะไปซื้อของบ่ทันดอก ดึกแล้วพี่น้อง เช็ดหมาตีรถสิเหยียบ หมานะมักถนนเนาะพี่น้อง เพิ่นสิไปนอนแอ่งแลง นอนตากปากงางอยู่ ใช้มันรถมาไว้แล้วเช็ด แซ่บคักแท้ แซ่บแท้พี่น้อง ข้าวจี่ ทาเกลือ ทาน้ำมันจักหน่อย ตะกี้แต่ก่อนน่ะไปอยู่บ้านพ่อ บ้านพ่อก็ไกลเนาะค่ะเนาะ ตั้งหลายกิโล ตื่นเช้ามาเพิ่นก็ปั้นข้าวเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้จี่ข้าวจี่ได้ ปั้นข้าวแล้วก็ไปจกเอาตอนปลาแดกอยู่ในไหในกระปุกนะพี่น้อง มาแล้วก็มาล้าง มาล้าง แล้วก็เอามีดมาสับ เอาไผ่ตู้มาสับ ยำๆ มุ่นๆ แล้วก็เอาใบผักบัวใส่ เอาชูรสแป้งนัวโรยใส่ แล้วก็มาบ่าย มาเนียงกับข้าวพี่น้อง ก็ปั้นให้ยายไผยายมัน แล้วก็กินไปพี่น้อง ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ก็คือว่าแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ล้างแล้วก็มาสับใส่ใบผักบัว ใส่ชูรสจักหน่อย แล้วก็มาเนียงกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ แล้วก็ปั้นให้ผู้ละปั้น ผู้ละปั้น แล้วก็ไปล่ามงัวล่ามควาย เบิ่งงัวเบิ่งควาย ไปหาเห็ดหาฮอนเข้าป่าเข้าดงพี่น้อง ก็คือจะว่าแซ่บคำเดียวนะ ก็จักอิ่มบ่อิ่มพี่น้อง กินแล้วก็ไปเลย ปั้นเดียวนั่นแหละ โอ้ย ตกใจเด้ ตกใจหลานสาวเพิ่นนุ่งเสื้อสีเขียวย่างออกมา เอาละครับพี่น้อง ฝากไว้ในอ้อมกอดอ้อมจิตอ้อมใจนี่เด้อค่ะ ข้าวจี่ค่ะพี่น้อง แซ่บๆ ฝากใส่กระเป๋าไปเด้อค่ะ <laughs> คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ทักทายยามเช้าก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง พอหอมปากหอมคอเนาะค่ะเนาะ พอแรกคลิปก็สวยเติบจังสิลง ว่าสัญญาณเน็ตมาจังสิลง ว่าตอนนี้เพิ่นยัง เพิ่นอาจสิเปิดอันไฟฉุกเฉิน ยังสิปั่นไดฉุกเฉิน ยังบ่มีน้ำมันปั่นอยู่ว่าซั่น โอเคค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้นางด้วยค่ะพี่น้อง